มาแล้วก็ อุ๊ยอุ๊ย โอ้โห นี่ขนาดนี้แวนก็มา เอายังไงแวนแวนมาดิมาดิ มาดิ carry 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 อือสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NONG BEER นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV เช่นเคยค่ะ แต่วันนี้เราก็จะมาเล่นตัวที่เราไม่ถนัดนะคะทุกคน คือตัวเทลเนี่ย หนูไม่เคยเล่นเลย ตั้งแต่โหลด ROV มาตั้งแต่เล่นสมัยก่อนๆนะ หนูก็ไม่เคยเล่นตัวเทลเลยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นตัวที่เราไม่ถนัดกันนะคะ มาดูกันว่าเราจะชนะไหมนะคะ วันนี้นะคะ 5v5 เหมือนเดิมลงแรงนะคะทุกคน นี้เลย ก็คือดูจากโล่แล้วก็รู้เลยว่าไม่ถนัดจริงนะคะ โล่ยังขึ้นสนิมอยู่เลย ให้ทุกคน <laughs> เครื่องค้างไม่ไหวนะคะ คือแบบค้างแบบนานมากไม่เป็นไร แล้วก็วับมาที่ตอนนี้นะคะ โอ้โห มาถึงก็แบบมีสองตัวเลย นี่จะลุมฉันคนเดียวไม่ได้นะแก เออ ว่าไหม ดูสิมีแวนแล้วก็ตัวอะไรวะเมื่อกี้ เอ้ยวิโอเลตหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัวอะไรวะ ตัวสีม่วงๆอ่ะจำชื่อไม่ได้ นี่ เฮ้ย นี่จะมาลุมฉันหรอ จะมาลุมฉันหรอ ไม่ได้นะ ฉันมีสามตัว เออ ถ้ากล้าก็เข้ามาสิ ฉันไม่กลัวหรอกนะ เพราะว่าฉันมีอารัมนะคะ เฮ้ย อย่าคิดจะมาดึง ว้าย โอ้ my god เพื่อนช่วยด้วย <laughs> เพื่อนช่วยด้วย นี่ อุ้ย มันจะตุยแล้ว มันจะตุยแล้ว เอาเอาเอาโอ้ย ไม่ทันอยู่ดี เมื่อกี้มันดึงฉันเข้าป้อมนะคะ เว้ย อุ้ยอุ้ยมันมีเพื่อนมันมา เพื่อนมันมา โอ้ยสามตัวเลยเมื่อกี้ แวนน่าจะฆ่าฉันนะเมื่อกี้ ไม่แน่ใจนะคะ แต่แบบ จะบอกว่าทีมเราอะมีตัวอารัมใช่ไหม อารัมเก่งนะสำหรับหนู หนูคิดว่ามันแบบ มันล็อกตัว เขาเรียกว่าอะไร <laughs> นี่ ใช้โซ่ล็อกตัวศัตรูนี่คือแบบ โหดมากนะคะ นี่ คือเรายังฆ่าไม่ได้เลยอ่ะ เราตายไปหนึ่งและ แต่ไม่เป็นไรทีมเรายังนำอยู่นะคะ ตอนนี้ สักที สักทีเหอะ สักทีเหอะ เออ อย่างน้อยเราก็ได้หนึ่งคิวแล้ววะ <laughs> ตายสองฆ่าหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ อารัมบอกไม่ไหวละ ขอบายก่อนจ้า ขอไปเพิ่มเลือดก่อนนะคะ อะไร บุรุษคนสวยนะคะ ชื่อ <laughs> คือเลิศมาก เราก็ไปกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้คือแบบเรายังออกของไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคน เครื่องก็จะแบบช้าๆแหลกหน่อยนะคะ โอ้โห หลายตัวเลยนะ หลายตัวเลยนะ อุ้ยอุ้ยสามตัวเลยเหรอ แก จัดไป มาดิ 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 นี่ โมทอสมาช่วยว่ะ โคตรเท่ อุ้ย ว้าย โมทอสทีมเขาก็มีค่ะ แต่ไม่เป็นไร ฉันไม่กลัว <laughs> นี่มันก็จะตุยแล้วนี่นะ เมื่อกี้อ่ะ ตอนนี้คือแบบดุเดือดไม่ไหวนะคะ ไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดีนะคะ ตอนนี้ <laughs> โหดมาก แต่ก็ดีนะคะที่แบบมีเพื่อนมาช่วยไม่งั้นหนูก็น่าจะตุยเยอะอยู่นะคะ แล้วตอนนี้หนูก็ฆ่าได้สองตายสองนะคะ นี่ตีป้อมไปเลย แตก แตก อย่างนี้แหละ ไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นางจะท้าทายระบบ <laughs> แต่เราวิ่งหนีก่อนละ คือแบบตัวสีม่วงๆอ่ะ มันน่าจะไม่กลัวเรานะ มันน่าจะกลัวอารัม เพราะว่าแบบตอนเจออารัมน่ะ วิ่งหนีแทบไม่ทันนะเห็นไหมเห็นไหม วิ่งหนีแบบสองตัวเลย เอ้ย มาดิ มาดิ สักทีเหอะ ขอแก้แค้นหน่อย ไม่ทัน วิ่งเข้าป้อมเฉยนะคะ จะบอกว่ามีอารัมนะรอดตายแน่นอน <laughs> เพราะว่าแบบนางจะช่วยล็อกโซ่ไว้อะ โคตรดี แต่คือหนูเล่นตัวเราไม่เป็นหรอก แต่ส่วนมากถนัดแบบยิงไกลแล้วก็แบบ กระโดดแบบสับใกล้ๆอะไรเงี้ย เหมือนโมทอส เหมือน ตัวอะไรฟาร์มป่าอะไรงั้นอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าไง จ้าเอ๋ ไปค่ะทุกคนเรื่อยๆเรื่อยๆ คือเรานำ13ขนาดนี้เราก็ต้องชนะแล้วป่ะ เรามีแบบทีมที่เก่งขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนระวังป้อมกินนะ ว่าไง ว่าไง ตัวอะไรนี่ อย่ามาปะทะบอกแล้วจ้า เจอสักหน่อยนะคะ มาแล้วก็ อุ๊ยอุ๊ย โอ้โห นี่ขนาดนี้ แวนก็มา เอายังไงแวน แวน มาดิ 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 carry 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 โมทอส โมทอส โอ้ย โมทอสมันเลือดแบบเยอะมาก เลือดหนา แบบยังไงเราก็ฆ่ามันตายยาก เอาดี จริงๆนะ มาค่ะทุกคน เราไปกันต่อจ้า ตอนนี้เราฆ่าได้ห้าแล้วนะคะทุกคน เก่งมาก เออ ไปกันต่อ แล้วใกล้จะชนะแล้วอ่ะ อีกนิดเดียว เราก็ตายก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้โดนรุม <laughs> น่าจะสามตัวนะ ถ้าจะไม่ผิด เออ ไปกัน นี่ ตอนนี้คือหมาจิ้งจอกของเราโดนโมทอส นี่ มา มา สักที สักที หมั่นไส้แวนว่ะ <laughs> เอาจริงนะ แบบเป็น carry เหมือนกันนะ แต่ว่าหมั่นไส้แวนมากตอนเนี้ย เนี่ยกับตัวสีม่วงนี่แหละ ไม่ชอบมันชอบ เอ้ย ไม่ชอบมันดึงเข้าป้อมอะ เออ ฆ่ามัน เอาให้ตายไปข้างหนึ่งเลย หมั่นไส้มากตอนเนี้ย เออ ในที่สุดนะคะ ชนะแล้วจ้า เป็นยังไงบ้างคะทุกคน หลังจากที่เราได้เล่นมานะคะ คือรีวิวก่อนนะ คือหนูไม่ถนัดเทลเลย แล้วก็ไม่เคยเล่นเทลเลย ตั้งแต่โหลด RoV มาไม่เคยเล่นเลย แม้แต่ครั้งเดียวนะ คือแบบอันนี้คือลองครั้งแรก คือรู้สึกว่าสนุกนะคะ แต่รู้สึกว่าตัวเทลเนี่ยมันก็จะบอบบางนิดนึง คือเลือดก็จะลดเยอะหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ แต่ดูรวมๆแล้วนางก็โหดนะ คือหนูฆ่าได้ห้าก็ถือว่าเก่ง คือแบบ <laughs> เราไม่เคยเล่นตัวนี้ไง คือแบบเล่นตัวที่ไม่ถนัดอะ เป็นอะไรที่แบบท้าทายมากนะคะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ช่อง NONG BEER ด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ